นี่แหละครับ ความอันตรายของการจูด การจุดเผา ต่อซังข้าว เด้อครับ มาเบิ่ง เผาไม่อยู่นะครับ ถ้าไฟ นี่ก็คือเหตุการณ์ เผาฟาง เผาฟางอยู่นะ มันลาม คุมไม่อยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ Channel ครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่นานะครับ เฮาจะมานำเสนอ เฮาจะพาไปเบิ่งนะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ จากการ เผาตอซังข้าวนะครับ เพื่อที่จะ จุดประสงค์เพิ่นอาจจะเป็นการทำลายวัชพืชนะครับ ให้มัน โล่งนะครับ แต่เพิ่นคุมไฟบ่ได้นะครับ ก็ มีคน สลบนะครับ ย้อนว่า ไปดับไฟนะครับ ไปช่วยกันดับไฟ แล้ว ก็ คุมเพลิงไม่อยู่นะครับ แล้วก็ไปอยู่ท่ามกลางควันนะครับ ก็ สลบนะครับ ก็นำ พาเพิ่นไปส่งโรงพยาบาล ก็
นั่นๆ พูดได้ด้วย ขี่รถไปแน่ ลงเป็นลม
มันไหม้เถียงบ่ ไป
แล้วเป็นหยังล่ะ
แล้วเป็นหยัง
เอาขึ้นเอาขึ้น
ถอยขึ้นรถนะ
เจ้าถอยออกนั่น
เอาหามหามหามเท่ากัน
เป็นลมเป็นลม
เออเป็นลมไปสิหรอกค่ะ
ขาขึ้นแล้วขึ้นไปนี่
เอา
เออ
เอาเอาเท่ากัน ยกตัว เออแล้วเป็นลมมาสิหรอก
ปั๊มหัวใจเอ้ย
เอาไป
คิมกำขี้มึงดู
เอาไปเนาะว่าไปเนาะ
เดี๋ยวรถออกก่อน นี่แม่นบ่
นี่หยัง
มันเศร้าเลย
นี่นะนี่นะไปนี่นะ
เอาน้ำหมดทันแม่นบ่พ่อใหญ่ เออ นี่นะครับ มัน เอานำบ่ทัน มีคนเป็นลมผู้หนึ่ง โอ้ สายไฟเพิ่น โอ้ สายไฟจนเปื่อยเนาะ มีผลของการจูดป่าเนาะครับ อันตราย สายไฟไหม้เบิดสำลี สายไฟไหม้เบิด เปลี่ยนสายไฟใหม่เด้อนี่ สายไฟแถวมันใช้บ่ได้เลยเด้อ มันสิช็อตหัวเด้อบาดนี้ อย่าเข้าไปใกล้นำ ไฟแรงสูงเด้อน่ะ ช็อตคนตายเลยล่ะ มันคู่กันอยู่
มันอันนี้แล้วเด้
ลมปานนี้เนาะ
พี่บอกให้มันหลับ เอ้ย อย่าไปบาย ไฟสิดูดมึง
ไฟดูดเด้ เอ้ย อย่าไปใกล้เด้
ขาดสายไฟ อย่าไปบาย
เออ มันเปื่อยซื่อสวง
มันเปื่อยหั่น หม่องหั่นมา
เปื่อยออกเบิดเลย มันสิบ่ช็อตก็บ่
จักมันเนาะ
อย่าไปใกล้เด้อ ใส่ ตุช่วงนี้บ่ทันเปื่อยอยู่
นี่มันเปื่อยนะนี่ พี่เขามาไล่พี่ ไล่พี่ เขาไล่พี่
รถดับเพลิงมาแล้วเนาะ เขาย้านสายไฟ
เออ แม่นอยู่ เดี๋ยวเขาหันก็ได้ โอ้
โอ้ นี่แหละเขาย้านนี่
นี่นะ นี่สายไฟตัวนี้ล่ะ
มันสิช็อตกันแล้วนี่
ไปจับเด้อ
ช็อตกันแล้วบ่จัก จะ
ช็อตแล้วจะมาขนาด ไปเอาขนาดอยู่งานลงไว้เนี่ย
เออ เอาขนาดลงแน่สู เอ้ย สู
ไปเอาขนาดอยู่อันนั้นลงไว้แน่ข้างในหั่นเด้อ ไปสลับลงไว้แน่หั่น จักบ่เห็นรถหั่น บ่ได้ มึงอย่าจับ สายไฟมันขาด
เหลือแต่หลอด
จับได้พุ่น เฮ็ดอันนี้
ออกได้อยู่ ออกได้อยู่
มันขาด
แฮ่ แฮ่ เฮ็ดจั่งใดวะ ตัวนี้หมู่เป็นหยังดอกนี่ตัวนี้ แต่ว่ามันสิไปสอดกันหม่องมันขาดหมดแหละ ถ้าเฮาสูนมัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ยกขึ้นให้เขาเพิ่นแล้วมันสิสอดกันหรือเปล่าวะ ยกได้อยู่ดอก
นี่นะ นี่นะ มันใหม่นี่นะ หรือว่าจะไปทางเถียง
นี่มันยกสายไฟนี่ เพิ่นสิเข้ามาอยู่บ่
มันสับขนาดลง
เออ
จับล่ะ บอกมันอยู่
ยกได้อยู่ แต่ว่า พี่มาดับพี้ก่อน
เออ น้ำมาทางไหน
มาพี้ มาพี้ พี้ หม่องพี้มันอันตราย มันเอาหมด
โอ้ย ลม ลม ลม
สิไหม้เถียงเขาได้ เออ ปกติมันก็บ่มีลมได๋ มื้อนี้ล่ะมันมีลม เพิ่น ภาษามันก็บ่ เพิ่นสิคุมได้อยู่ดอก มา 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 มา
จับสั่งเพิ่น เพราะว่าให้บักกาวมันเอาคันอ้าวลงแล้วล่ะ ทางเถียง มาหาพี่ มาหาพี่บักหลาย
พี่ พี่ มาทางพี้ก่อน
ไหม้เถียงข่อยที่หลายกว่า
ก็มีฮ่อง มันฮ่องไงเนาะ อยู่หั่นเนาะ
มันเป็นหยัง มันเป็นฮ่อง
เออ ข้ามไปบ่ได้
ซ่าอยู่ดอกซั่น มันซ่าอยู่ดอก
มันติดฮ่อง มันติดฮ่องอยู่
เออ ปล่อยมันไปทางหั่นก่อน
จะไปตีตัวนั้น
ไป สุดแล้ว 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 ไป สายหนึ่ง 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 เอาหัวมา เดี๋ยว หัวมา เดี๋ยวให้ หัวท้ายไปให้ หัวต่อยหันไปละมา วนหัวก่อนวะ โอ้ย บอกไว้ดิ
เอาขนาดข้างในลูก
นี่คือเหตุการณ์เผาฟาง เผาฟางอยู่นะ มันลาม คุมไม่อยู่
มันหัวมันเสีย
ตอนลมมันมาเนาะ เป็นตาย้านเนาะ เออ นี่แหละครับ ความอันตรายของการจูด การจุดเผาต่อซังข้าว เด้อครับ มาเบิ่ง เผาไม่อยู่นะครับ ถ้าไฟมันมา
เทศบาลพุ้นล่ะ
ไหม้กอไผ่นะครับ เออ
บ่ข้ามดอก มันไหม้โลด มันก็สิขึ้นไปเทิงนั่นติหั่น ไปหาเถียงหลังนั่นหั่น มันบ่ไปลัดทางพุ้นไว้ เดี๋ยวไหม้เบิดเลย เดี๋ยวไม่โกหั่น บ่ได้ไหม้เลยเนาะ มันฮั้วหั่น เห็นบ่ มันเป็นคันหั่น ป่าหญ้าคาหั่น ขึ้นไปหั่นหั่น
เออ ไปลัด ลัดไว้เด้
ไปจูด
มันมีทางเข้าอยู่บ้านครับ ไปเข้ารถไปเข้าทางเข้าอยู่
เข้าทางไหนหมี บอกเขาเลย
กลับไปทางนี้ละ กลับไปทางเก่านี่ ไปจอดไปทางดำพุ้น ไปลัดพุ้น
ลัดไว้
โอ้ย ฮ้อนรวมแน่นเบิดหั่นเนี่ย แล้วมันขามมานี่ห่วย
คันเขาบ่มาดับ มันข้ามไปแล้ว มันข้ามไปแล้ว ไฟมันบึบ พวกนี้มา
เถียงเขา
ลัดไว้
ไปสกัด
ใครอยู่ดอก ใครอยู่ดอก
มันมา มันเป็นตาย้านเลย ปุ้มมาจังซี่หั่นนะ ล้ม ล้ม เออ โอ้ ลัดขวย
เพิ่นเป็นหน้า
มันติดกันนะ
เออ มันก็สิข้ามกัน
ก็นี่นะ นี่จากหม่องอันนี้ไปทางอันนี้ได้ขวยเบิดนี่ล่ะนี่ เดี๋ยวนายยายอันนี้ไป
วิดหน้าตัวไปนี่แม่น
เออ จากบักหลอดมาพุ้นล่ะ แฮะ ก็เป็นของอันหลายขวยคือกัน
อันนี้มันเซาขึ้นนั่นแหละ มันหมดแล้วเนาะ
โอ้ย มันไหม้เบิด มันไอ้อันนี้แล้ว
กอไฟ
มัน
ไหม้แต่กอไผ่หั่นน่ะ กอไผ่
มันเป็นไอ้แบบเฟือง อันแบบว่าแปะๆ มันบ่อัน
อันนี้รถคันนั้นกำลังมา
เบิดบ่ครับ รถดับเพลิง
น้ำเบิดใส่ดอก เพราะว่าเขาเอาแทบบ่ได้ อันนี้ต้องล้วนเด้อค่ะ ไฟนี่ <laughs> เพราะว่าต้องใส่ไฟเด้
ติดต่อจังได๋เนาะ
ให้ทางเทศบาลติดต่ออยู่ครับ
ไฟนี่บ่ครับ
ไฟนี่นะค่ะ นี่ไฟนี่ เพราะว่ามันไปทางเถียงหนูหั่นนะคะ
มันไหม้สายมันก็ต้องสิช็อตเด้อเนาะ บาดนี้เนาะ เอาปะไว้มันช็อตเด้อ
เพราะว่าก็เปิดน้ำอาบน้ำใส่น้ำหั่นนะ นอนน้ำ
โอ้ย เขาบ่หวนเฮ็ดเด้อ เขาก็บอกอยู่ อย่าไปจูด
แล้วก็ตอไม้ตอเดียวหั่นล่ะ ไปนะ
บ่ยากแล้วค่ะ ว่าลมมันมีมานำนี่ มันวืบถึงคราวเดียวเลย
จูดก็จูดยามคืนแหม
อันยามคืนแม่นอยู่ล่ะ เห็น ยามคืนมันบ่ไปไสหั้นนะ มันทั้งเว็นอยู่ มันจะมาไม่ผู้ใดเขาก็เจ้ากล้าจูดกัน
มันบึ้มบึ้มโลดเด้ เทื่อเดียวโลดเด้ เนี่ยรถก็เข้าบ่ได้ฮะ ได้ใช้สายตาป้องกันเลย
<laughs>
บ่ได้เข้ากันบ่ครับ
เพิ่นก็เข้ามาฮอดหั่นแหล้วค่ะ เพราะว่าไฟสิดูดเพิ่นเด้
มันดูดบ่ดูดเข้าบ่ได้คือเก่า
เออ เข้ามา
รถมันใหญ่
กับรถใหญ่นำ มันก็ได้แต่นี่แหล้ว หมอดไปนี่ก็ซอยไป
เออ มันยังดียังว่ามันฮอดแต่ซ้ำนะฮะ
อันเอาน้ำ
แล้วก็ไปฮอดอันเขตรับผิดชอบข่อยพุ้นแหล้ว
เออ ลาดควายพุ้นแล้วบ่
เออ
มันมีคนดับ มันก็ฮอดอีหลีหั้นแหละ เขาไปดับเด้อฮะ บ่สำลี เห็นคนแล่นอยู่ เจ้าว่าลาวสลบ ลาวไปโรงพยาบาลบ่
แม่น
อ๋อ
เอาน้ำแยงพุ้น
พู้นลาวแล่น เห็นคนแล่น <laughs> ตามมาดับหมดไปแล้ว
บ่ คือยังเห็นอันห้อย คือยังเขาเจ้าไถกบนั่นนะ
เออ อันนั้น
มันก็สิบ่ฟุ้งปานใด
เออ อ้ายที่เป็นไถนากบแล้วมันเลยไปไสบ่ได้ดอก เพราะว่า
ห้วย คันบ่ไถกบมันเสร็จ
แม่นอยู่ ไถขี้ดินกบเบิดล่ะ
โอ้ย
มันก็เลย
เอาว่าซั่นว่าสิได้หิวข้าวเลย กำลังว่าสิกินข้าว
ก็เลยแต่หัน ตักมาอยู่ในตู้น้ำหมายในตู้ นี่ ไปตักมาไว้นี่
มันดับแล้วมั้ง โอ้ย เมือก่อนสำลี ครับ นี่คือการเผาตอซังข้าวนะครับ คนสมัยเก่านะครับ เพิ่นมักจะเผาตอซังข้าวนะครับ ก่อนที่จะทำการหว่านข้าวนะครับ ก่อนสิเข้าหน้าเฮ็ดนานะครับ คือปลายเดือนเมษาพฤษภานี่นะครับ เพิ่นจะหว่านข้าวนะครับ เพิ่นจะไถหว่านอย่างนี้นะครับ เพิ่นก็จะเผาตอซังข้าวนะครับ ผลของการเผาตอซังข้าว มันก็คุมไฟบ่อยู่นะครับ ครับ ก็ให้เบิ่งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้ว ฝากเบิ่งนะครับ ให้ช่องประโยชน์ Channel นะครับ เพื่อให้ผ่านกฎข้อกำหนดเงื่อนไขของการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ สร้างรายได้นะครับ เพื่อผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปให้ทุกท่านทุกคนได้ชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ